ชาวเน็ตนะคะถึงกับฮาค่ะเมื่อคุณอั้มพัชราภานะคะปล่อยคลิปหลุดสุดพีคของคุณเอศุภชัยค่ะซึ่งงานนี้ค่ะเจ้าตัวถึงกับโอดครวญนะคะว่าโดนใส่ร้ายค่ะ เรียกว่าเป็นดาราแล้วก็ผู้จัดการนะคะที่มักจะมีโมเมนต์ฮาๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นประจำค่ะสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์นะคะคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อค่ะกับผู้จัดการดาราคนดังนะคะอย่างคุณเอศุภชัยค่ะล่าสุดนะคะคุณอั้มกับคุณเอค่ะเธอไปเที่ยวนะคะที่เกาะราชาจังหวัดภูเก็ตค่ะกับเพื่อนๆนะคะงานนี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าต่างประชันความแซ่บนะคะในชุดไปเที่ยวรวมถึงชุดว่ายน้ำค่ะเรียกว่าโพสต์ลง ไอ จี นะคะให้แฟนๆได้ชื่นชมกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะทำเอาหลายคนนะคะก็อดแซวไม่ได้ค่ะว่าคุณเอนั้นแย่งซีนคุณอั้มนะคะหลายช็อตจริงๆเลยนะคะและแน่นอนค่ะดูเหมือนว่าคุณเอนะคะจะต้องเพลี่ยงพล้ำค่ะให้กับสาวอั้มแล้วนะคะหลังจากที่คุณอั้มค่ะได้คลิปหลุดเบื้องหลังการถ่ายรูปริมทะเลค่ะมาจากครูใบไผ่นะคะด้วยความบังเอิญค่ะทำเอานะคะคุณเอถึงกับร้อนใจค่ะรีบโพสต์ภาพคู่กับสาวอั้มนะคะพร้อมทั้งขอร้องนะคะผ่านทาง ไอ จี ค่ะบอกว่าคนสวยนะคะอย่าทำร้ายคู่แข่งค่ะโดยการปล่อยคลิปหลุดนะคะให้ทุกคนได้เห็นนะคะพี่ขอละค่ะอย่าทำร้ายพี่เลยค่ะเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะครูใบไผ่ค่ะถ่ายภาพวิดีโอเบื้องหลังนะคะซึ่งดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่เลยนะคะแล้วพี่เอค่ะก็บอกให้ครูใบไผ่นะคะ AirDrop ค่ะก็คือการส่งคลิปนะมาให้พี่เอสักหน่อยนะแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นค่ะสาวอ้ำดันเปิดสัญญาณเอาไว้นะแล้วก็ในตัวเครื่องตัวเองไว้พอดีค่ะครูใบไผ่แกก็นึกว่าเป็นเครื่องของคุณเอค่ะก็เลยกดส่งมานะคะแค่นั้นละค่ะ คุณอ้ำค่ะเธอก็กดรับเอาไปเลยทันทีนะคะตอนนี้ค่ะเหยื่อนะคะอยู่กับโจรเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เอนะคะก็เลยบอกว่าจะเป็นคนดีค่ะไม่แข่งสวยกับน้องอ้ำแล้วนะคะยอมโดยไม่ชอบธรรมนะคะช่วยพี่เอด้วยนะคะถ้าคลิปนี้นะคะของน้องอ้ำเนี่ยเอาไปลงหลุดออกไปนะคะก็ให้ช่วยบอกด้วยค่ะว่ามันปลอมนะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะแน่นอนค่ะว่างานนี้ค่ะสาวอ้ำก็เลยไม่ยอมแพ้นะคะเมื่อได้หลักฐานเด็ดอยู่ในมือขนาดนี้ค่ะถือไพ่เหนือกว่านะถึงกับคอมเมนต์นะคะบอกว่าให้พี่เอนะคะช่วยโอนเงินมาเลยนะคะให้ไวๆค่ะไม่อย่างนั้นนะจะปล่อยคลิปนี้นะคะออกมาอย่างแน่นอนค่ะเรียกเงินนะคะถ้าเงินไม่ถึงค่ะคลิปจะหลุดไปในทันทีนะคะคลิปนี้ได้มาโดยชอบธรรมค่ะไม่ได้ขโมยใครมานะคะมันมาของมันเองค่ะและน้องทนดูคนเดียวไม่ได้จริงๆนะคะเอ่อปลนะคะมีเวลานะคะก่อนหกโมงเย็นนะคะ เอ่อถ้าโอนช้านะก็พูดง่ายๆค่ะ <laughs> ก็คือจะปล่อยคลิปนั่นเองนะคะก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยคุณอ้ำก็ปล่อยคลิปนะคะลงใน ไอ จี ของเธอค่ะก็คงจะคาดว่านะอาจจะมีการโอนช้านะคะคุณอ้ำก็เลยเอามาเผยแพร่นะคะให้กับพวกเรานะคะได้ดูโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของพวกเธอค่ะขณะที่ไปเที่ยวนะที่ภูเก็ตค่ะก็มาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวค่ะเรียกว่าตอนนี้นะคะหลายคนคงจะได้เห็นคลิปฮาๆอันนี้ค่ะถึงโมเมนต์น่ารักระหว่างพี่อ้ำนะคะกับคุณเอนั่นเองนะคะก็ขอขอบคุณค่ะข้อมูลจากไทยรัฐค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า